สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็มาเลาะทงอีกแล้วค่ะฝนตก อันนี้เป็นระยะระยะห่างค่ะ จากที่มันตกเมื่อคืนนี่เบิดคืน เมื่อเช้านี่ก็ตกจนฮอตบ่ายสองครึ่ง พอดีซาเม็ด ก็ได้ลงมานี่ บ่ายสองครึ่งแล้วเมื่อคืนนี่ก็ตกเมื่อเช้านี่ก็ตกตก น้ำจะขึ้นบ่ได้ค่ะเอาทางนั้นน้ำขึ้นนะ เอาเสียงหยัง
ฝน
เข้าผี
ฟ้า
อยู่ไหน
บ้านตะสาคนสาย
เจ๊ ผู้เดียวน้ำมาละโห
คอยที่ใส่ฝนตกก่อน
โห น้ำมาขึ้นแล้วขาวเพื่อ อีกสักหน่อยก็ได้ตึกสะดุ้งแล้วนี่โห น้ำ
เบิ่งผม
โหน้ำไหลได้โห ฝนซาเม็ดสิได้นี่ถ้าเป็นฝนมากก็รีบ จรแล้วนี่รีบไปแล้วนี่
รีบไปบ้านไปเด้
ควายน้องแก้มทำไมยังไม่เห็นเลย
อ๋อมันก็ยังไม่มา
อ๋อ ยังไม่มาเลย
มันดูฝั่งนู้นนู่น
ใช่
ฝั่งนู้น ไม่มา
มันจะเป็นมือมืออมคึมท้องฟ้ามืดมืดเพราะว่า ฝนมันจะมาอีกแล้วว่าสันพละ ฝนจะมาอีกพายุจักซื้ออย่างวะนี่ ซื้อโกโก้กะเกะนี่แหละจักซื้ออย่าง ซื้อพายุกัน เดี๋ยวน้ำออกมาละออกมาแต่อัน
ยุกึก
สระละสระตรงนั้นหันว่างว่าง ว่างอาทิตย์หลังเนาะอยู่ในห้วยในสระในโกนเลย วันนี้ล้นออกมาละสระ สระใกล้ตีนบ้านนี่น้ำล้นออกมาแล้ว ทางนี้ก็น้ำล้นคลองแล้วคุณดิโอ้หลายเติบนะฮะ น้ำจะล้นคลอง อีกสักหน่อยก็เพิ่นตกแห้งกับมาฮอพี่เลย มาฮอพี่แล้วมันมีบ่อนบ่อนเลี้ยงกันเนาะควายนะ
ชอบ
เอาตัวนี้คือเบิ่งแท้สวัสดีจ้า เอายืนเบิ่งเลยเมื่อกี้นี่ ยืนเบิ่งเลยตัวนี้ พูดเดียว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 อ้าวสองไม่รู้อันนี้สองไม่รู้ที่เห็นว่านี่บ่เนี่ย ที่มันติดติดกันนะ อยู่ทงนะ มื้อนี้มันมื้อนี้มันบ่แดดหูทาง มื้อนี้บ่แดดหูทางอัน ยืนเลยยืนโซมาเลย มันเหลียวเบิ่งผู้เดียวผู้เดียวมันเหลียวเบิ่งหัน มามามันเหลียวเบิ่งอะ ควายมายืนเบิ่งอะนะ
มันยืนเบื้องไหน
ยืนเบิ่งเธอแหละ <laughs> ฮะ แล้วเมื่อไหร่เธอควายเธอจะมา
ปีหน้า
ปีหน้า ปีไหนปีหน้า
ก็ปีวันเกิดฉันไงปีหน้าวันเกิดฉัน
โอ้ยอ๋อควายควาย
ปีหน้าวันเกิด
ควายจะลงมาหรือบ่
ปีหน้ามันจะมา
หื น้ำไหลขนาดเลย
ควยมันจึงมา
อีกจังหน่อยก็ตกอีกแล้วนี่ ขาดช่วงน้อยเดียว
ไฟสต๊อปฝนฝนบ่มาเลย
โอ้สต็อปก็เป็นวะ
ดีเล่รีโมทสต็อปอยู่
เออ ก็ดีแล้วเนาะ ให้หยุดแน่เพราะว่าน้ำท่วมเข่าแล้ว น้ำท่วม น้ำไหลเกิน จะล้นไหนาเลย ไม่มืดอมเคิมอยู่
ฝนมาดิครับ
มันจะมืดประมาณนี้แหละคุณ ดอนทอยฝนตกกับน้ำท่วมแล้วได้ เพราะว่าเป็นดอนเป็นเกาะเนาะ เป็นถ้าฝนตกน้ำท่วมเนี่ยเป็นเกาะเลยดอนทอย น้ำล้อมรอบ น้ำล้อม น้ำล้อมบ้าน เป็นเกาะเป็นดอน ก็เลยชื่อดอนทอย ถ้าน้ำมาฝนมาเนี่ยน้ำท่วม เป็นเกาะเกาะดอนทอย แถวนี้ก็ถ้าแม่นว่าน้ำมากับน้ำท่วมเลยค่ะนี่ น้ำท่วมหมดแล้วนี่ จนห้อยมองยืนพี่ละน้ำท่วม ทีนี้ปลาก็หลายเลย ปลาเยอะแยะ ปลาก็ขึ้นมาแล้วบัดนี้ ตึกสะดุ้งเอาปลาแล้วบัดนี้ ยามน้ำก็เอาปลา ยามแล้งสิกะ ทำนาปังเลี้ยงควายแล้ว ดอนทอย ดอนทอยของเรานี่เอ๋ย อ่าพอสิไล่รวบรวมกันละ จะไล่รวมตัวกันแล้วพอ จะรวมตัวกัน หันหน้าเข้าบ้านละ
มันสิเมื่อแล้ว
ฟงนี้ไม่ของผู้ช่วยบ่ฟงนี้ ฮะ มันยังเฮ็ดบ่ ออกแล้วบ่ ฝนตกหาเฮ็ดติ ฝนฝนตกแล้วแดดบ่มีหนทางเล็มหญ้า น้ำก็มีอีกหนทางแมบ หนทางแมบตุ่ม มันเย็นหลายมันจะบ่แมบเนาะ โอ้ได้แมบแล้วพอดี ว้าวเราแมบรถพอดี ว้าวเรานอนแมบปรับรถ
เด็กไอเฮ็ดเด้อ ค่ะ ค่ะ
เอามารวมตัวกันรวมตัวกัน อืม โอ้รวมตัวกันแล้วพอดี สองกลุ่มรวมตัวกันแล้ว สามเจ้า เอาตัวนี้เขาย่างมาที่เป็นหยังย่างมาหยังบัดนี้ เอาย่างมาหยังตัวนี้ สิขึ้นเมื่อละบ่ ขึ้นเมื่อละบ่
เป้ตัวนี้มันสิเมื่ออะไรตัว
เออมันสิเมื่อละตัวนี้ฮะอืม จะเมื่อแล้วตัวนี้เอาขึ้นเมื่อซะซะนะ หันมันจะกินหญ้าเลยมันมากินหญ้าแถวนี้มัน มันย่างแล้วบ่อยู่เด้ มันย่างมันบ่อยู่เลย
เป้
โอ้น้ำไหลขนาด น้ำขาวเปื้อเลยน้ำน้ำขาวเปื้อเลย
เอาเมื่อ เขาตากเมื่อเลยเด้อ
เออ
แม่ มันเมื่อเลยเด้อ
เออ กำลังกัดหญ้าพวดอยู่พูเมามันอยู่เออ เอา อันนี้มันคือยืนเฉยซะอันนี้ มันคือบ่กินหญ้าซะ
ไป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 
ยืนเฉยอยู่บ่กินหญ้าพุ่นนะ
จะไป
บ่ได้ย่างโลลาโลลาอยู่ ใกล้แล้วเตรียมชวนกันเมื่อแล้วพู จะเตรียมกัน จะชวนกันเมื่อแล้วพู อืม อืม มื้อนี้ชมทุ่ง ฝนบ่ตกฝนหยุด ชั่วโมงเดียวหนึ่งนี่เด้ จักสิตกอีกตอนใดนี่
สองทุ่ม
ตั้งแต่ ตั้งแต่หกโมงแลงเมื่อวานนี่จนฮอดเที่ยงฝนตก เกินไป คงสิมาอัน หยุด ช่วงนี้ละ อย่างนี้บ่ายบ่ายสาม พอให้ลงมาถ่าย คลิปควายหน่อยจังหน่อย ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะ โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า